แล้ว
ย้อนกลับมาทางด้านราชบุรี
จะแต่งงานแล้ว ลาลีแต่งงานกันแล้วขนุนรู้หรือยัง
มาแล้ว
เสียใจตั้งนานไม่รู้รามีเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
ถอยมาคมให้เข้าเสร็จพี่
ใจหายเอ้า มีอะไรอะราชมานพ
พี่เก้าฉันรู้แล้วที่ทองในท้องพระคลังหลวงหายไปอยู่บ้านผู้หญิงหลอดเพียครับ
เป็นความจริงพี่ค่ะ
บ้านผู้หญิงหล่อน
อยู่ที่บ้านผู้หญิงหล่อนพี่ค่ะ
เป็นไปได้อย่างไรกัน แต่ว่าไอ้ธนูบอกว่าคุณโจกิษณะขโมยไปไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่บ้านของผู้หญิงหล่อนจริงๆพี่ค่ะฝ่า
ฮะ
ใช่พี่ค่ะเสร็จพี่
บาท
ท่านไม่รู้จริงๆเหรอ คุณวินาศ
กระหม่อมฉันไม่ทราบพี่ค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เรื่องนี้เนี่ย มันต้องมีเงื่อนงำแน่นอน ถ้างั้นเดี๋ยวขนุน พาเราอัศนัยไปที่บ้านผู้หญิงหลอดหน่อยเราอยากจะไป เห็นกับตาว่าทองอยู่บ้านผู้หญิงหลอดจริงหรือเปล่า
ได้เลยพี่ค่ะ
ไม่แน่อาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้จริงไหม ถ้างั้นวังหลวงพี่ฝากราชมานพกับคุณพี่นาดูแลด้วย
ได้พี่ค่ะ
พี่เก้า เลยพี่เอาเลยพี่
ไม่ต้องพาผู้หญิงมาที่นี่นะ จะบวชอยู่แล้วเลิกเที่ยวซะบ้างเนี่ย
ปากดี หลาน
เอาไงต่อ
ให้อัศนัยไปบ้านหล่อน มันต้องรู้แน่ๆว่าทองที่หายไปลงมาจากเราเพราะฉะนั้นดักรออยู่ที่นี่ยามสองมันกลับมาฆ่ามันซะ
ตกลงเลยครับลุง
ไปหลาน